ทุกคนดูคลิปนี้จบนะคะ คุณจะได้ร่วมเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับเงินนะคะ สนับสนุนในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว โครงการเงินนะคะ ที่รัฐบาลสนับสนุนทั้ง สาม โครงการค่ะ ตามไปดูนะคะ ละเอียดมากเลย ไปเที่ยวกันค่ะ รักเมืองไทย โครงการเราไปเที่ยวกัน หนึ่งคนจะได้หนึ่งสิทธิ์ พักโรงแรมได้ไม่เกิน ห้า คืน ซึ่งก็มีเงื่อนไขที่วางไว้ว่ารัฐบาลจะจ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืน เท่ากับราคาสูงสุดของห้องจะอยู่ที่คืนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าใช้สิทธิ์เต็ม ห้า คืน เท่ากับรัฐบาลจะจ่ายค่าที่พัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แทนผู้ใช้สิทธิ์ โครงการแรก ชื่อ โครงการเราไปเที่ยวกันค่ะ
กินข้าววันนี้ค่ะ
โครงการทุกโครงการจะมีระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายความว่าเราจะต้องเดินทางอยู่ในช่วงเวลานี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นเวลาถึง สี่ เดือนเลย คนที่สนใจจะได้สิทธิ์นี้นะคะ ต้องเช็คชื่อโรงแรมหรือที่พักที่เข้าร่วมโครงการก่อนที่จะจองในเว็บไซต์ที่กำลังจะเปิดตัว แล้วต้องจ่ายเงินให้กับโรงแรมที่พักทันทีนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเสร็จขั้นตอนแล้วต้องไปลงทะเบียนในระบบของเว็บไซต์เดิมอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่าไปเที่ยวจริง แล้วระบบจะโอนเงินอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับที่พักเอง โดยรัฐบาลจะจ่ายให้กับผู้ประกอบการ จะไม่ได้คืนมาให้กับผู้เข้าพักนะคะ และจะมีสิทธิ์นะคะ e-voucher ผ่านแอปเป๋าตัง หกร้อย บาทต่อคืนด้วยนะคะ ตัวอย่างวิธีการคิดคำนวณนะคะ จองที่พักคืนละ หกพันห้าร้อย บาทจำนวน ห้า คืน รวมเป็นเงินทั้งหมด สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รัฐบาลจะช่วยจ่ายให้ในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือจ่ายให้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สรุปก็คือเราจะต้องจ่ายเงินค่าที่พัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ห้า คืนนี้จะจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ยังไม่หมดค่ะ ยังมีต่ออีก สำหรับคนที่ลงทะเบียนเราไปเที่ยวกัน จะมีสิทธิ์นะคะ ในการรับค่าส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบิน ในโครงการเที่ยวปันสุขด้วย ซึ่งมี สอง รูปแบบค่ะ หนึ่ง สายการบินได้มีข้อตกลงกันว่าจะทำตั๋วโดยสารไปกลับในราคาพิเศษแค่ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งสามารถนำไปร่วมกับโครงการเราไปเที่ยวกันได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตั๋วราคาพิเศษนะคะ ก็สามารถซื้อตั๋วทั่วไปได้ แต่จะได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อใบค่ะ มาดูรายละเอียดของ e-voucher หกร้อย นะคะ ที่เราได้ต่อวันนะคะ ต่อคืน ในแอปเป๋าตังนะคะ ตัวนี้เราต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ง่ายๆมากค่ะ ใครที่ใช้ Android ก็ไปพิมพ์คำว่าเป๋าตังมันจะขึ้นมา แล้วก็กด install หรือว่ากดติดตั้ง ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะคะ ซึ่งเขาจะโอนเงินนะคะ ให้เรานะคะนำไปใช้นะคะ ในแอปเป๋าตังเวลาเราจะไปซื้ออาหารนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดนะคะ จากตรงนี้ด้วยนะคะ ก็วันละ หกร้อย บาทไม่เกิน ห้า วันเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้อีก สามพัน บาทเลยทีเดียว เยอะมากค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ เที่ยวปันสุขสำหรับคนที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินภายในประเทศนะคะ ขั้นตอนก็คือจะต้องเข้าร่วมโครงการเราไปเที่ยวกันด้วย ถึงจะสามารถซื้อในราคา สองพันห้าร้อย บาทได้นะคะ ซึ่งงบประมาณเขามีอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทค่ะนะคะ ก็ต้องไปลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มธนาคารกรุงไทย เพื่อรับโปรโมชั่นโค้ดนะคะ แล้วก็รับส่วนลดไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใบหนึ่งก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ อีกหนึ่งโครงการค่ะ กำลังใจค่ะ โครงการนี้เขาจัดให้กับอสมแล้วก็เจ้าหน้าที่รพสตทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านคนค่ะ ซึ่งจะสามารถแจ้งความจำนงได้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการท่องเที่ยวและศึกษาดูงานต่างจังหวัดค่ะ ฟรีนะคะ คนละ สองพัน บาทค่ะ โครงการนี้นะคะจะต้องใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยวเท่านั้นนะคะ เพื่อให้บริษัทนำเที่ยวนะคะ ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้บ้างนะคะ เพราะว่าผลกระทบทั้งหมด หก เดือนเต็มนะคะ ที่ไม่มีรายได้เลยนะคะ ก็เรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไปนะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นแพ็กเกจนำเที่ยว สอง วัน หนึ่ง คืน ซึ่งมีงบไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ โดยรวมๆก็คือหักภาษีออกไปแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ก็เรียกว่าเที่ยวฟรีค่ะ อสมค่ะ จัดไปค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราคงต้องออกมาช่วยกันนะคะ คนไทยทั้งประเทศในการที่จะเดินทาง เพื่อที่จะช่วยเหลือเนาะ เรียกว่า เอ่อ ผู้ประกอบการต่างๆ ทั้งเรื่องของอาหาร โรงแรมที่พัก แล้วก็รถเช่า เราต้องออกมาช่วยกันในการเดินทางท่องเที่ยวเมืองไทย รักเมืองไทยนะคะ แต่เราก็ ต้องดูแลนะคะในเรื่องของความปลอดภัย การอยู่ในระยะห่างนะคะ เรียกว่า social distancing นะคะ คือการเดินทางท่องเที่ยวแต่ว่าต้องเว้นระยะห่าง ในความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ ต้องมีการพกนะคะ หน้ากากอนามัย แล้วก็เราจะต้องมีนะคะ เจลล้างมือนะคะ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ในการเดินทางทุกครั้งค่ะนะ ออกมารักเมืองไทย กอดเมืองไทยด้วยกันนะคะ เราไปได้แน่นอนค่ะ ผ่านได้แน่นอนเนาะ เมืองไทยของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ สิทธิ์นี้นะคะ คุณสามารถลงทะเบียนได้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ เรียกว่ารัฐบาลก็ทุ่มทุนนะคะ มากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนะคะ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะ ที่ต้องรู้จักกันดูได้เลยนะคะ แอปเป๋าตังค่ะ ไปโหลดกันเลยนะคะ ฝากติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนะ ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ